ผู้ฟังมักให้ความสนใจกับสิ่งเคลื่อนไหว ถ้าคุณค่ะเป็นผู้พูดที่ต้องการดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง ถ้าคุณเป็นผู้พูดที่ต้องการทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจในตัวคุณ วิธีการนะคือให้คุณค่ะใช้การเคลื่อนไหวบนเวที ด้วยการที่คุณเองนะคะรู้จักการใช้ภาษากาย ภาษากายนี่เองค่ะคุณสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการยกมือขึ้นมาแล้วผายมือ หรือเป็นการที่คุณใช้สีหน้าสื่อความรู้สึกของคุณเองกับผู้ฟังของคุณ ไปจนกระทั่งการที่ตัวคุณเองนะคะใช้สายตามองผู้ฟังอย่างมีเป้าหมาย นี่คือการที่คุณค่ะรู้จักใช้การเคลื่อนไหวด้วยการใช้ภาษากาย ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังนั่นเองนะคะเกิดความสนใจในตัวคุณ ต่อมาวิธีการที่สองค่ะ ให้คุณในฐานะผู้พูด ใช้วิธีการเดินเมื่อพูดถึงจุดสำคัญ หรือจุดที่คุณต้องการสื่อสารโดยตรงไปยังผู้ฟังของคุณ ให้คุณเดิน การเดินอย่างมีเทคนิคนี้เองค่ะ จะทำให้คุณสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ เพราะผู้ฟังมักให้ความสนใจกับสิ่งเคลื่อนไหว ดังนั้นแล้วค่ะ ถ้าหากคุณมีเป้าหมายในการพูดคือ ต้องการทำให้ผู้ฟังเนี่ยสนใจในตัวคุณ ก็จงให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหว บนเวที เพจ Speak Spark ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ